ผมศาสตราศรีปานผู้แทนราษฎรเด็กหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้มีเรื่องมหารือกับท่านประธานเพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นครับนั่นก็คือในเรื่องของการป้องกันและก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของปัญหาอุทกภัยในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอย่างที่ทุกท่านทราบดีและพวกเราทราบดีว่าน้ำท่วมเล็กทุกปีน้ำท่วมใหญ่ทุกสิบปีรัฐต้องเยียวยาทุกปีนะครับเป็นหมื่นล้านบาทซึ่งการแก้ปัญหาก็ได้ทำแล้วครับโดยเราได้สร้างคลองละหนึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้มีดำริให้สร้างซึ่งรับน้ำได้ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับวันนี้น้ำไม่ท่วมแล้วครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมนะครับแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ผลักดันจนสำเร็จแต่ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยปลายปีแล้วเราก็ยังกังวลจึงฝากไปสามพื้นที่ครับพื้นที่ที่หนึ่งนั่นก็คือคลองละหนึ่งโดยกรมชลประทานก็ต้องดูแลเรื่องนี้ดูแลคลองรอหนึ่งให้ดีสองครับนั่นก็คือคลองเตยซึ่งจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็เปิดเส้นทางน้ำซึ่งคลองเตยอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่และสุดท้ายครับสถานีสูบน้ำทั้งยี่สิบเจ็ดสถานีอุปกรณ์ต่างๆก็จะต้องครบและก็พร้อมครับ
UTN Fighting สสรวมไทยสร้างชาติสู้ให้ทุกปัญหา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ UTN Fighting นะครับ สสรวมไทยสู้ทุกปัญหา วันนี้ผมอยู่กับพี่ก๊อฟศาสตราศรีปาน สสพรรครวมไทยสร้างชาติ สงขลาเขตสองพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ก๊อฟครับ ก็ได้ยินข่าวพี่ก๊อฟมามากมายกับพื้นที่ของจังหวัดสงขลา แต่ว่าพี่เป็นคนหาดใหญ่หรือยังไงฮะ เพราะ
หาดใหญ่ฮะ
หาดใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
สงขลาหาดใหญ่ต่างๆกันยังไง
เป็นหาดใหญ่บอย
หาดใหญ่บอย
ครับคือโตที่นั่น
ครับ
แล้วก็เรียนที่นั่นครับก็เป็นเด็กหาดใหญ่เลยซึ่งหาดใหญ่เนี่ยก็อยู่ในจังหวัดสงขลาแต่ว่าจะเรียกตัวเองว่าเด็กหาดใหญ่
อืม ครับ อ่า
ผมคิดว่ามันก็คงเหมือนกับพัทยาชลบุรี
ครับ
นะครับเหมือนบ้านโป่งแล้วก็จังหวัดราชบุรีอะไรแบบนี้ประมาณนี้
ที่ผ่านมาจังหวัดสงขลาเนี่ยผมได้ยินว่าน้ำท่วมทุกสิบปี
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็อยากให้พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังว่าทุกสิบปีเนี่ยที่ผ่านมามีการแก้ไขปัญหาอะไรบ้าง แล้วในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะ prevent ให้มันไม่เกิดขึ้นซ้ำเติมได้อย่างไรป้องกัน
ป้องกัน ปัญหาของชาวบ้านเลยที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือในเรื่องของอุทกภัย
อืม ครับ
น้ำท่วมครับจริงๆแล้วหาดใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะท่วมทุกปีเมื่อก่อนนะก็คือเหมือนกับบางปีเนี่ยท่วมแต่นิดหน่อย
อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็ถ้าทุกสิบปีเนี่ย
ครับ
ก็จะท่วมเขาเรียกท่วมหนักท่วมใหญ่
สสาเหตุมันมาจากอะไรครับพี่ก๊อฟ
เอ่อหน้าฝนนะปริมาณน้ำเยอะ
อืม
บางปีเกิดพายุก็ที่เราเห็นเมื่อปีสี่สามปีสี่สามนี้ท่วมหนักมาก
อือฮึ แล้วมันท่วมขังด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็อีกสิบปีถัดมาก็เป็นปีห้าสาม
อ๋อ
ห้าสามนี่ก็สามเมตรนะฮะท่วมสูงมากสามเมตรสามเมตรคือสูงกว่าตรงเนี้ยผมว่าชาวบ้านเดือดร้อนทีนี้เดือดร้อนกันทุกปีคือหาดใหญ่เนี่ยถ้าปลายปลายปีเนี่ยจะเห็นเลยฮะว่าคนหาดใหญ่เด็กหาดใหญ่เนี่ยจะไปตามคลองเพื่อไปส่อง
ฮะ โอ้โห อ่า ครับ อืม ครับ อ่า
น้ำว่าเฮ้ยมันขึ้นถึงไหนแล้ววะ
ขึ้นถึงไหนแล้ว
ตามคลองต่างๆฮะจะไปดูแต่วันนี้วิธีการแก้ไขก็คือก็มีการสร้างคลองเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
นะครับก็เมื่อเรามีคลองอุตภเปาเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคลองที่ เป็นคลองธรรมชาติ
อือฮึ
รับน้ำระบายน้ำได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร
ครับ
ต่อวินาที แต่วันนั้นเวลาน้ำท่วมใหญ่ทุกทีมันจะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร
อ
ต่อวินาทีก็เกือบเท่าหนึ่ง
ื ม ครับ
ซึ่งปี สี่สาม เนี่ยวันนั้นเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร รับน้ำไม่ได้
ครับ
ก็ท่วมใหญ่ ทีนี้รัฐบาลจะต้องเยียวยา
ไม่ครับ อืม
ในเมือง หาดใหญ่แล้วก็จังหวัดสงขลาเนี่ย เป็นหมื่นล้านนะต่อปีเป็นหมื่นล้านต่อปีคิดดูในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ ครับผม
ท่านมีพระปรีชาสามารถเรื่องน้ำเนาะท่านก็ขึ้นส่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไป แล้วก็มีดำริให้สร้างคลองนี้ขึ้นมา
อืม อืม
เรียกสั้นๆว่าคลองละหนึ่ง
ครับ
ชื่อเต็มก็คือคลองภูมินาถดำริครับคลองเนี่ยก็จะรับน้ำได้ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม
มันเป็นแอ่งกระทะไง
ครับครับ
น้ำจะมาจากสะเดา มาจากเขาคอหง
อืม
นะไหลมาเรื่อยๆครับแล้วก็มารวมที่หาดใหญ่นี่แหละครับ
โหเป็นพื้นที่รับน้ำเลย
ถูกต้อง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นจะท่วมทุกปีทีนี้เนี่ยพอมีคลองนี้ตอนนี้เนี่ย
ดีขึ้น
ดีขึ้นฮะ
ครับ
คนที่สองเนี่ยที่ผมจะต้องขอบคุณก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมัยผมเป็นสส
อืม
ก็ได้ติดตามคลองรอหนึ่งเนี่ยปัญหาคือระหว่างสร้างมีปัญหาผู้รับเหมาทิ้งงาน
อืม
นะครับ ทีนี้กรมชลประทานเนี่ยที่เป็นเจ้าภาพในการสร้างคลองเนี่ย ก็เอามาทำเอง
ครับ
พอมาทำเองเสร็จปั๊บก็ช้านะครับเสร็จไม่ตรงตามกำหนดบ้าง
อืม
มีระยะที่หนึ่งระยะที่สองตัวผมเองเป็นสสใหม่ๆก็ได้ติดตามพูดในสภาผู้แทนราษฎรไปหลายครั้งครับ
อืม ครับ
เพราะเจ้าภาพเป็นกรมชลประทานเราก็สามารถอภิปรายอะไรต่างๆได้โดยตรงติดตามนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่เลยปัญหาหนักมาก
ครับ ทุกปี
ก็เสร็จครับในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมก็เลยบอกลุงตู่นี่แหละขออนุญาต
อืม
ที่เอ่ยนามเรียกลุงตู่สั้นๆ
ครับ
นะครับลุงตู่ก็ผมก็ตอนท่านก็ไปราชการต่างจังหวัด
ครับ
ก็ไปติดตามโครงการต่างๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ท่านก็ไปหาดใหญ่วันนั้นผมเป็นสสก็ถามว่าเราควรไปไหนกันดี
อืม
ตรงไหนที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนผมก็บอกว่า ปัญหาแรกเลยที่จะต้องลงไปดูแล้วก็ติดตามให้เสร็จโดยเร็ว นั่นก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาอุทกภัย
อืม
ให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับเกี่ยวกับน้ำท่วม
ครับ
ท่านก็ไปเร่งเลยครับไปเร่งแล้วก็ประสานติดตามกับชลประทานลงพื้นที่เองตัวผมก็ติดตามเดินตามหลังท่านนะเพราะฉะนั้นโควิดด้วยใส่หน้ากากนะไปเนี่ยก็ประสานตอนนี้คลองรอหนึ่งเสร็จแล้ว
ครับ อืม
เรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อย
คือตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีนะ
ครับ
เอ่อสงขลายี่สิบสี่
ครับ
ก็เป็นเพจที่สามารถติดตามแบบเรียลไทม์
อือฮึ
ก็คือดูได้เลยฮะ ก็เราก็สามารถดูได้แต่คนไม่ดูนะ
อืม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 ครับ
คือคือคือไม่เร้าใจเหมือนต้องไปดูสดๆ
อืม
เหมือนกับดูฟุตบอลนะ <laughs> ตรงสนามเงี้ย
อืม ก็คือว่าตอนนี้ปัญหาน้ำท่วมค่อนข้างที่จะดีขึ้นกับการที่มีคลองเอ่อรอหนึ่งเข้ามาใช่ไหมครับ
ดีขึ้นเยอะ
แล้วแต่ว่าปีนี้น้ำท่วมหนักมากพี่พี่พี่ก๊อฟมีทั้งที่เราเห็นทั้งที่ภาคเหนือใช่ไหมฮะตอนนี้มีเชียงใหม่เชียงรายที่จบไปแล้วแต่ว่าหน้าฝนของภาคใต้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กำลังเข้ามาเราคิดว่าปีนี้เนี่ยรับมือทันไหวไหมครับ
ก็ต้องดูที่ในเรื่องของสภาพภูมิอากาศ
ครับ
ตอนนี้มันก็มีทั้งแบบเขาเรียกว่าสภาวะโลกร้อนความไม่ปกติของธรรมชาติ
อืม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  ครับ
ซึ่งมันก็เกิดจากมนุษย์ทำนั่นแหละใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ
ก็ตรงเนี้ย มันก็อาจจะเกิดพายุ
อืม
ซึ่งก็แน่นอนมันกระทบแน่นอนแต่สิ่งที่เราจะต้องระวังและป้องกันก็คือ
เกิดขึ้นได้
มันจะมี สามจุดใหญ่ๆครับ
ครับ
จุดแรกเลยเนี่ยก็คือคลองละหนึ่งที่พูดไปกรมชลประทานนี่ก็จะต้องเตรียมพร้อมรับมือเตรียมการเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะเรื่องประตูน้ำอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเตรียมการแล้วส่วนในเมืองเนี่ยเขาจะมันจะมีคลองเตย
อืม ครับ
ครับคลองเตยนี่ก็จะเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่กรุงเทพ
ไม่ใช่
อยู่สงขลา
อยู่สงขลาหาดใหญ่เทศบาลนครหาดใหญ่เลยมันจะมีคลองหนึ่งคลองเตยฮะ
ครับ <laughs> ของของเตยครับครับ
ก็จะเป็นอ่าจะเหมือนเส้นเลือดฝอยอยู่กลางใจเมือง
อ่าครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องไปขุดลอกคูคลอง
อืมต้องลอกคลองอืมฮึ
เพื่อที่จะให้ทางน้ำเนี่ยมันโฟลว์ครับ
ครับ
ให้มันไหลผ่านได้สะดวกแล้วก็เราจะมีสถานี สูบน้ำนะครับ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดสถานี
ครับ
แล้วก็ยังมีคลองอื่นๆด้วยนะครับก็ก็ต้องแต่สามจุดใหญ่ๆเนี้ยเราต้องมีความพร้อมซึ่งตอนนี้
ครับ ครับ
หน่วยงานต่างๆค่อนข้างที่จะตื่นตัวแล้ว
แน่นอนเคยได้ยินว่าพี่ก๊อฟเคยไปกู้ระเบิดด้วยลองเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมครับว่ามันเกิดเกิดอะไรขึ้น
อ๋อนั่นเป็นการลงพื้นที่
ลงพื้นที่
คือ
ครับ
ของผมเนี่ยจะมีสโลแกนว่าไม่ทิ้งพื้นที่ไม่หนีประชาชน
ครับ
แล้วก็จะเป็นตั้งทีมโดยว่าเป็นทีมคนทำงานนะ
อืม
ก็จะมีทีมงาน ทั้งคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเด็กหาดใหญ่ที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ อืม
นะครับต้องเร็ว จริงจังจริงใจทันท่วงที
ต้องทันครับ
นะครับก็วันนั้นเนี่ยฝนตกหนัก
อืม
ระเบิด
อืม
สายไฟฟ้าระเบิด นะครับสาย้ฟ้าระเบิดปั๊บเราก็ไปถึงคนแรกไง
โอ ครับ
ไปถึงคนแรกซึ่งเสาไฟฟ้ามันล้มล้มทับรถ
โห
ล้มทับรถรถรถของ
รถที่จอดอยู่
ประชาชนจอดไฟแดงอยู่
จอด
แล้ว เสาไฟล้มทับ ก็เลยไปเนี่ยถึงพอดีมีคนแก่สองคนผู้สูงอายุสองคน
ครับ อืม ครับ
มีเด็กเล็กหนึ่งคน ทีมงานเราก็ไปเอาคนที่อยู่ในรถอะตกใจหมดแล้วทำไม่ถูกก็ทำตัวไม่ถูก
โอ้ ครับ ใช่ช็อก
เขาเขาก็รีบวิ่งออกมาฮะ
ครับ
ก็ก็ไปนั่งอยู่ข้างๆรถ
อืม
สักพักหนึ่งเราไปเราเห็นเนี่ยเราก็ไปพาคนที่ประสบอุบัติเหตุตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ออกมานั่งอีกที่หนึ่ง
อืมอืม
และสักพักหนึ่ง ตัวผมอ่ะ ก็ก็เข้าไปในที่เกิดเหตุอ่ะ
ครับครับ
แล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ย
อืม
แล้วก็มันก็เกิดระเบิดขึ้นพอดี
อ๋อ
โหเฉียวหน้าไปนิดเดียวฮะ
โอ้โหโชคดีมากที่วันนั้น
ฮะ แต่ใช่ใช่ที่วันนั้นที่วันนั้นรอดมาได้
ครับ ค่ะอ่าอ่า
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดสามคนนั้นก็ถ้าเกิดอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับอุบัติเหตุถึงชีวิตได้
อืมเพราะยังช็อกอยู่เนาะถ้าไม่มีใครไปช่วยก็ยังคงคาอยู่ในรถครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม คือตำรวจตำรวจเนี่ย ผมจะไลฟ์ไปด้วยเพื่อที่จะเตือนคน
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็บางคนเนี่ย เขาก็พอเสาไฟฟ้าล้มเนี่ยเขาก็อยากจะไปต่อ อยากจะไปต่อเราก็ห้าม บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับก็โชคดีที่หน้าตาเราคุ้นๆน่ะ
อืม อืม
หน้าตาทีมงานผมก็คุ้นๆกับพี่น้องประชาชนเขาก็เชื่อ
อืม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 
นะครับก็เกิดระเบิดอะไรกันขึ้น
อืม
ก็ตรงนั้นก็ได้ประสานการไฟฟ้าได้ประสานตำรวจคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะ ที่จะต้องเข้ามาช่วยตรงนี้
อืม
ก็เห็นจากไลฟ์สดผมอ่ะ
ครับ
เนี่ยนี่คือนี่คือนี่คือสิ่งที่เราทำงานอย่างรวดเร็ว
สู้ให้ทุกปัญหาพึ่งพาได้ทุกเรื่อง
ถูกต้องนะฮะตัวผมเองเนี่ยคนจำได้
นะครับ ครับ
ตอนช่วงโควิด
ครับ
โควิดนี้เกิดการล็อกดาวน์เนาะ
ใช่
ล็อกดาวน์เนี่ยเราก็ มีโครงการขึ้นมา
ครับ
ซึ่งเราคิดขึ้นมาเองเลยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตอนนั้นตอนล็อกดาวน์เนี่ยคนไม่สามารถจะออกไปได้ ไม่สามารถทำงานแล้วก็สตางค์ก็ไม่มี เราก็มี
อืมหนักมากตอนนั้น
แจกข้าวสารถึงหน้าบ้าน
อืม
สี่หมื่นหลังคาเรือน
โห
ผมเดินแจกแบบ
สี่หมื่นหลังคาเรือน
มือถึงมือ ถูกต้อง
ใช้เวลา กี่วันกี่เดือน
โอ้โหหลายเดือนนะฮะหลายเดือนแต่ว่าด้วยความด้วยความที่โควิดอะช่วงแรก
หลายเดือน ครับ อ่าเข้าถึงอืม ครับ
มันไม่สามารถจะมารวมตัวกันได้
แน่นอนครับ
มีการแจกหลายวิธีนะครับ
ครับผม
ต่อแถวไปรับมั่งแล้วมั่วมาก
อืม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 
แล้วมันเสี่ยงติด
ใช่
กว่าเดิมฮะ
ใช่ครับ
เราก็เลยว่าเอาแบบนี้แล้วกันได้เวลาที่เราจะต้องตอบแทนบุญคุณของพี่น้องประชาชน ได้เวลาที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
โดยที่เราจะต้องเอาง่ายๆว่าตายไปตายอะ
ครับ
รอบนี้ผมยอมตายนะผมพูดจริงๆ
ครับ อืม
ผมเนี่ยลงพื้นที่ติดก็เป็นติดอะถามว่าผมมีลูก
อืม
ไม่ใช่มียังไม่มีลูกผมถามว่าผมมีครอบครัวไหมมีมีคุณแม่ไหมแม่ผมป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ เราเราก็เสี่ยงเหมือนกัน
เราก็เสี่ยงแต่ผมอะ
ครอบครัวเราก็เสี่ยง
ผมคุยกับทีมงานทุกคนเลยว่า
ครับ
วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้เราเป็นผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนประชาชน
อืม ครับ เป็นที่พึ่ง
รอบนี้ตายเป็นตาย
อืม
จริงนะวันนั้นผมบอกทุกคนเลยเราก็ไม่รู้ว่าโควิดมันวัคซีนก็ไม่มีอ่ะ นึกออกไหม
โหช่วงแรกๆนะเนาะใช่
เออ
จำได้เลย
เราเนี่ยก็เลยเอาข้าวสารเนี่ย
ครับ
สี่หมื่นกระสอบเราเปิดเป็นฟู้ดแบงก์ก่อนครับตอนแรก ฟู้ดแบงก์ก็คือใครที่จะ แจกอย่าไปใช้วิธีแบบเดิม
ครับ
ไปตั้งแล้วก็ให้คนมาต่อแถวแล้วก็แจกทีละคนมันเสี่ยงติดมากกว่า
อืม ใช่
ผมบอกเลยว่ามารวมที่ผมใครศรัทธามารวมที่ผมเดี๋ยวผมจะเดินแจก ทีละบ้าน
โห
ผมเนี่ยเดินแจกทีละชุมชนนะและช่วงนั้นสภาปิด
ครับ
แจกทุกหลังคาเรือนเดินไปแจก รับปัญหา
อืม
เดินไป มอบข้าวสาร รับปัญหา
อืม
เอาไปนำไปสู่การแก้ไขนำไปบอกต่อให้
ครับ
ให้ผู้เกี่ยวข้องอะไรต่างๆแล้วก็พอผ่านไปช่วงหนึ่งมีช่วงวัคซีนเสร็จเนี่ยเรามี
อืมอืม แจกยาด้วยใช่ไหมฮะ
อะไรนะฮะ
แล้วมีแจกยาด้วยครับ
ใช่ฮะเราก็มีผู้ป่วยที่
ครับ
บางคนเนี่ยต้องไป บางคนเนี่ยทำ home isolation ก็คืออยู่ที่ห้อง
อ่ากักตัว
อยู่ที่บ้านกักตัวได้บางคนต้องอยู่โรงพยาบาล
ครับ อืม
ผมเลยมีไอเดียหนึ่งก็คือ ambulance ตุกๆผมอ่ะจะทำงาน
อืม คือคือคืออะไรครับยังไงครับเอาเอาเอา ambulance ตุกตุก
หาดใหญ่มีตุกตุก
อ่า
ตุกตุกเนี่ยไม่มีผู้โดยสารเพราะไม่มีการปิดประเทศ
ครับ มีการท่องเที่ยวอ่า
ผมก็เลย ทำงานร่วมกับ โรงพยาบาลหาดใหญ่
ครับผม
โดยที่เราเนี่ยเอาตุ๊กๆนี่แหละครับไปฝึกอบรม
อืม อ๋อ
วิธีการ
ครับ
รับผู้ป่วยใส่เครื่องป้องกันยังไง
อ่า
แล้วก็ไปรับผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลฟรี
โอ้โห
แล้วก็มีมีจากบ้านไปโรงพยาบาล
อ่า ครับ
จากโรงพยาบาลคือผู้ป่วยที่กักตัวเสร็จแล้วรักษาหายแล้วกลับมาที่บ้าน
อืม กลับมาที่บ้านอืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไป follow up ที่ต้องไปเช็คบอร์ดนะครับแล้วก็ไปรอรับส่งโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ครับ อ๋อ โอ้โห
รวมถึงตอนที่คนอยู่บ้านคนตอนหลังคนเริ่มเข้าใจว่าอยู่บ้านได้
ฮะ ครับ
กักตัวได้แต่ไม่มียา
โอ้โห
ออกไปไม่ได้เรามียาให้ครับ ส่งถึงหน้าบ้านก็เราจะมีรายกลุ่มซึ่งสามารถที่จะประสานติดตามใครเจ้ายาเนี่ยสามัญประจำบ้านวันนั้นที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว
อืม ครับ ครับ
เราก็ไปส่งที่บ้านเลย
ถึงทีมงานของพี่ก๊อฟโดยตรงเลย
ใช่ครับทีมคนทำงานใช่ถูกต้อง
ส่งตรงเลยด้วยโอ้โห
วันหนึ่งก็มีประมาณเกือบร้อยคน
สุดยอดจริงๆครับ
ตอนนั้นก็ส่งวันละร้อยคนทุกวันนั่นแหละคือตอนนั้นทำให้คนเริ่มรู้จักเรามากขึ้น
อืม ครับ จำได้ละ
คนอยู่บ้านไม่ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
เปิดศาสตราก่อนเปิดเพจศาสตราก่อนวันนี้มันไปไหนมันอะไรเพราะ
อ่า
ทุกครั้งที่เราไปเยี่ยมคนเนี่ยเราก็จะมีการไลฟ์สดมีอะไรแล้วก็รายงานสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆ
ครับ